การฉีดโบท็อกซ์เพื่อกระชับรูขุมขนนะคะ เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะคะ หลักการคล้ายๆว่าตรงรูขุมขนเรามันก็จะมีแบบพวกกล้ามเนื้อพวกต่อม เราก็ไปฉีดชั้นตื้นๆต้องตื้นมากๆเลยนะ เพื่อยับยั้งการทำงาน มันก็จะช่วยให้รูขุมขนมันหดได้ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหายไปเลยนะ ส่วนถ้าฉีดหน้าผากมันก็จะดูแวววาวขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มันไม่ต้องขยับไงมันไม่ต้องคอยย่นๆอ่ะมันก็ตึงพอมันตึงมันก็ดูแววดูอะไรขึ้นมา ส่วนการจะกระชับรูขุมขนจริงๆแล้วมันมีวิธีอื่นๆอีกมากมายเลยนอกจากการฉีดโบท็อกซ์นะคะ การฉีด Sculptra เนี่ยก็ช่วยได้ เพราะว่ามันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใช่ปะแล้วก็พอคอลลาเจนมันแน่นๆ ตรงนี้รูขุมขนมันก็จะถูกบีบด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นการฉีดพวก exosome หรือว่าการทำทรีทเมนต์หน้าอย่างต่อเนื่อง การประคบด้วยความเย็นนะคะ พวกนี้หมอแนะนำว่าต้องทำควบคู่กันนะหลาย ๆ วิธีมันก็จะช่วยให้เห็นผลดียิ่งขึ้น เพราะว่ารูขุมขนเป็นจุดที่ค่อนข้างเห็นผลยากนะ ที่สำคัญเลยการดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะ ประมาณ 3 ลิตรต่อวันเนี่ยทำให้รูขุมขนเราเนี่ยดูเล็กลงแล้วก็ดูหน้าเต่งขึ้นได้จริง ๆนะคะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆที่ทุกคนมักจะมองข้ามแล้วก็แบบกินน้ำไม่พอแต่ว่าอยากหานู่นหานี่ฉีดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ผลเท่ากับเรากินน้ำเยอะๆเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ
Dr. Vii Clinic.